สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Auto Crazy ช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจรถยนต์รุ่นต่างๆ ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีการใช้งานจริงและสมรรถนะการขับขี่ ถ้าคุณเป็นคนรักรถอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์ที่เป็นที่นิยมในครอบครัวไทยมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ Toyota Innova รุ่นล่าสุด Toyota Innova เป็น MPV หรือรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดกลางที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานความสะดวกสบายและความคุ้มค่าทำให้เป็นรถที่หลายครอบครัวไว้วางใจมาตลอดหลายปี เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Innova มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งและทันสมัย ไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ daylight เส้นสายตัวถังที่ดูไหลลื่นและมีมิติทำให้รถดูหรูหรามากขึ้นกว่ารุ่นก่อน กระจังหน้าขนาดใหญ่เพิ่มความบึกบึน กันชนหน้าและหลังออกแบบใหม่ให้เข้ากับแนวคิดความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยลายใหม่เพิ่มความพรีเมียมให้กับรถได้อย่างลงตัว เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Toyota Innova ให้ความรู้สึกกว้างขวางและเป็นมิตรกับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ตัวเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพดี มีการออกแบบให้รองรับกับสรีระอย่างดี โดยเฉพาะเบาะแถวที่ 2 ที่สามารถเลือกแบบกัปตันซีทได้เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกล สำหรับเบาะแถวที่ 3 สามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ ด้านเทคโนโลยี Toyota Innova รุ่นใหม่มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพระบบแอร์แบบอัตโนมัติที่สามารถควบคุมอุณหภูมิแยกส่วนหน้าหลัง กล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานจริง นอกจากนี้ยังมีระบบ Smart Entry และ Push Start ที่ช่วยให้การเข้าออกและสตาร์ทรถทำได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น Toyota Innova ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์เรื่องความสะดวกสบาย ยังเน้นเรื่องการใช้งานจริงที่เหมาะกับครอบครัวไทย ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย มีช่องเก็บของรอบคันมากมายรวมถึงช่องชาร์จไฟ USB และปลั๊กไฟ AC สำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่งการออกแบบที่เน้นความยืดหยุ่นและรองรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบทำให้เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางในวันหยุด ในส่วนของสมรรถนะ Toyota Innova ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร หรือในบางรุ่นมีทางเลือกเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น พร้อมระบบส่งกำลังอัตโนมัติที่ทำงานได้ราบรื่น ช่วงล่างของรถออกแบบมาให้รับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ทั้งบนถนนเรียบและถนนที่มีหลุมบ่อ การบังคับพวงมาลัยให้ความรู้สึกมั่นคง และการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารถือว่าทำได้ดีมาก ช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ในด้านความปลอดภัย Toyota Innova ก็จัดเต็มด้วยระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ถุงลมนิรภัยรอบคัน และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาให้แข็งแรงตามมาตรฐาน Toyota Global Platform สรุปแล้ว Toyota Innova รุ่นใหม่นี้คือรถครอบครัวที่ครบเครื่อง ทั้งเรื่องความหรูหราความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เชื่อถือได้เหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ใครที่กำลังมองหา MPV ที่ตอบโจทย์ในทุกด้าน Toyota Innova คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Crazy แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ